ครับวันนี้แจ้งแอร์ไม่เย็นนะครับ ตัว indoor ทำงานนะครับ ตัวไฟ คอมเพรสเซอร์ทำงาน ตัวนี้เป็น Uni Air นะครับ แอร์เก่ามากแล้วแต่ยังใช้ดูอยู่ เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุกันครับว่าเกิดจากอะไร โอเคครับ เมื่อกี้นี้จากสาเหตุแอร์ไม่เย็นนะครับ ก็ขึ้นมาเปิดดูนะครับ ตัวพัดลมทำงานนะครับ ก็เลยมาเช็คดูว่าคอมทำงานหรือเปล่า ก็สรุปว่า สายสตาร์ทนะครับที่ผ่าน cap คอมที่จะไปทำให้คอมเพรสเซอร์เนี่ยออกตัวเนี่ยมัน arc แล้วก็ขาดน่าจะเกิดจากการเป็นสนิม แล้วก็ไฟเดินไม่ดีนะครับ มันเกิดความร้อนสะสมก็จะเป็นแบบนี้ได้ ถ้าแอร์นานๆนะครับ ก็เวลาเราดูแอร์ไม่เย็นอะไรเงี้ยถ้าเป็นเจ้าของบ้านอะไรเองเงี้ยเราเช็คเบื้องต้นแบบพวกนี้ได้นะครับ มาดู cap สตาร์ทดูว่าคอมทำงานไหมดูว่าพัดลมทำงานไหมไฟเข้าไหมบางทีก็ magnetic เสียนะครับ บางทีก็ cap เสื่อม ถ้าใช้ไปนานๆ cap จะเสื่อมนะครับ บางทีคอมออกตัวไม่ได้อย่างเงี้ยครับ ก็จะโดนช่างแบบว่าเปลี่ยนคอมเปลี่ยนเครื่องอะไรพวกนี้ครับ อันนี้เราเช็คเองได้ครับ เดี๋ยววิธีเช็ค cap มันก็มีในอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับ ตัวนี้จะเป็น cap พัดลมนะครับ ตัวเล็ก แล้วนี่จะเป็น cap ของคอม เวลาการวัดค่า cap เสื่อมไม่เสื่อมเงี้ยจะอาจจะเริ่มจาก 3 ปี 5 ปีอะ cap จะเริ่มมีปัญหานะครับ คือถ้า cap เสื่อมเนี่ยมันก็จะไปสตาร์ท คอมเพรสเซอร์ไม่ได้ คือคอมมันก็จะไม่หมุน มันออกตัวไม่ได้ มันก็จะไม่หมุนนะครับ มันก็แอร์มันก็จะไม่เย็นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งครับ ครับ หลังจากต่อสายเรียบร้อยนะครับ คอมเพรสเซอร์ก็ ทำงานแล้วพัดลมทำงานนะครับ ก็ระบายความร้อนได้ปกติตอนนี้ ก็แอร์กลับมาเย็นเหมือนเดิมนะครับ สายไฟขาดเส้นเดียว โอเคนะครับ